สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาละลายซับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้เตรียมของไว้ จะคราฟเจาะกลางนะครับ สัก10 เม็ดนะครับ ไม่รู้มันจะติดให้เราสักหนึ่งครั้งไหม นี่ก็หมดตูดแล้วนะครับ เหลือ 11M นะครับ จะติดไหมน้อ เสี่ยเบ้งกับเสี่ยเจเขาขอมานะครับ เขาบอกให้คราฟทีละ หลายๆเลยคราฟทีละเยอะๆ นี่ครับผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบมาแล้วนะครับ นี่ก็หมดตูดแล้วนะครับ ถ้าไม่ติดให้เราเลย เราไม่มีตังค์ลงวอแน่งานนี้ ไปกันครับ เขาบอกให้แอบผมก็ลองแอบไปตรงนู้นตรงนี้แล้วมันก็ไม่ติดอยู่ดี ดูเลยดีฝ่า10 เม็ดนะครับ ไม่ติดสักเม็ดนะครับ งานนี้นะครับเจ๊งนะครับ